ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ Motor News on ที วี ตอนนี้เราก็มานั่งอยู่กับนี่ครับ คุณอโณทัยเอี่ยมลำเนานะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ รถคันข้างหลังเนี่ยครับมีประวัติ เดี๋ยวต้องให้คุณอโณทัยเอี่ยมลำเนาเนี่ยท่านเป็นคนเล่าให้ฟังนะครับว่า เหตุใดถึงมีรถคันนี้เกิดขึ้นมาครับ
ครับก็เนื่องจากตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด
ครับ
นะครับทางกลางปีเองก็ได้ร่วมกับ Honda นะครับจัดงานชื่อ Honda Racing Fest นะครับซึ่งเป็นงานแข่งของ
อ๋อ
Honda โดยมีรถ One Make Race
ครับ
แล้วก็รถ Honda ทั้งหมดมาร่วมการแข่งขันซึ่งในปีนั้นเนี่ยเราก็ได้ทำรุ่นแรกของเราเลยคือเป็น Jazz Jazz รุ่นแรก
อืม ครับ
นะครับจน ไล่ต่อเนื่องมาเรื่อยๆก็เป็น Jazz มาตลอดแล้วก็จะมี Civic อยู่สองรุ่นที่ทำก็ทำมาทั้งหมดหกรุ่น จนถึงพอ ช่วงประมาณห้าปีที่แล้วก็ได้ หยุดไป
อืม ครับ
ก็คือช่วงเศรษฐกิจก็เริ่มจะไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็ทางผมเองก็มีเรื่องของดิจิตอลมอเตอร์สปอร์ตที่ต้องทำอยู่ด้วยนะครับจนมาถึงเมื่อประมาณสองปีที่แล้วก็มานั่งคุยกับคุณอั๋น
ครับครับ ครับอ๋อครับผม
เอที
อ่า
พี นะครับก็น่าจะทำรถ One Make Race ขึ้นมาใหม่นะ
ครับ
เพราะว่าทางคุณอั๋นเนี่ยมีความสนิทสนมกับมิสเตอร์คุโรกิ
อืม
ซึ่งเป็นช่างนะครับแล้วก็เป็นคนที่ทำรถแข่งให้กับ Honda อยู่แล้ว
ครับ
ทั้งในญี่ปุ่นและในประเทศไทยนะครับก็ ตอนแรกที่จะทำ Civic นะครับแต่
อืม
Civic ตอนนั้นก็จะมีแต่เกียร์ออโต้ด้วยเหมือนกันก็เลย คิดว่าจะเปลี่ยนเป็นเกียร์ธรรมดาโน่นนี่นั่นก็ปรากฏราคามันก็จะเกินไปเป็นล้านเยอะๆเลยนะฮะเกือบสองล้าน
ครับครับ
ก็เลยหยุดไปแล้วมันติดช่วงโควิดด้วยก็เลยห่างหายกันไป จนมาเมื่อตอนธันวาคมที่ผ่านมานะครับก็ Honda ออกตัว City Hatchback
City Hatchback ใช่
พอดีผมได้ทดสอบในงาน Car of the Year ของกลางปีด้วยว่ามีรถรุ่นนี้มาก็ เห็นว่าน่าสนใจนะครับก็เดือนมกราก็สั่งรถเลยได้รถปลายเดือนมกรา
ครับ
นะครับก็รีบผลิตรีบทำ
ครับ
อีกส่วนหนึ่งของการที่เราเลือกใช้รุ่นนี้ก็เพราะว่า รุ่นนี้เนี่ย Honda เขาก็มีความคิดที่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่มาแทน Jazz
อ่าใช่
เพราะว่า Jazz ที่ญี่ปุ่นก็ไม่ได้มาทำที่บ้านเราแล้ว
ครับครับ
นะครับแล้วก็ Jazz ที่ญี่ปุ่นก็ออกเป็นรถไม่ใช่ performance เท่าไหร่นะครับ
ครับ ใช่
ก็ เป็นรุ่นนี้และอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าผมก็เคยเป็นนักแข่ง Honda One Make Race เมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับตอนนั้นมี Honda มี City One Make Race เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
ให้มันเป็น City ด้วยนะครับแล้วก็
ครับ
เราก็เคยทำ Honda One Make Race อยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าเอ้ยกลับมาทำดีกว่า แต่ก็รีบมากนะครับ ก็คือภายในเนี่ยสองเดือนก็เสร็จสรรพทุกอย่าง
ครับ อืมครับ
นะครับ
แล้วคันนี้นำมาแต่งเติมอะไรขึ้นบ้างครับผม
คันนี้ครับก็คือเดิมๆเป็นรถรุ่น อาร์ เอส นะครับ เราใช้รุ่นท็อปเพราะว่าเราต้องการความแตกต่างนะครับ
อ่า
คือตอนไอ้รุ่นนี้มันไม่มีเกียร์ manual แล้ว
มันไม่มีกันธรรมดา
จะใช้เกียร์ออโต้เฉยๆก็มันไม่มีจุดเด่นจุดความสนุกมันจะหายไป
ครับใช่ใช่ความสนุกครับ
ก็เลยเลือกรุ่น อาร์ เอส ซึ่งเป็นรุ่นเดียวที่มี Paddle Shift ก็เป็นรุ่นท็อปเลยนะครับ
ครับ ครับ
ก็คันนี้เนี่ยก็อย่างแรกที่เรามาเราก็แน่นอนรถแข่งก็ต้องรื้อสิ่งที่มันติดไฟ อย่างเช่นพรมเบาะเบอะ
อืม ครับครับ
อะไรที่มันจะเป็นรื้อออกให้หมดนะครับ แล้วก็ใส่ของที่เป็นมาตรฐาน เอฟ ไอ เอ เข้าไปของแข่งนะครับ
อ๋อครับ
แล้วก็ ช่วงล่างก็เป็น custom made
อืม
ของเทอินนะครับ ซึ่งอันนี้คือเป็นต้นแบบอยู่เพราะเดี๋ยวสุดท้ายก็ได้สเปคแล้วก็ส่งไปผลิตที่ญี่ปุ่นแล้วกลับมาใหม่
อ๋อ อ๋ออันนี้เป็นเป็นออกเป็นต้นแบบมาใส่คันนี้ก่อน
ครับ ครับ
ครับ
roll bar ก็มีทางมิสเตอร์คุโรกิก็ช่วยเรื่องของการดีไซน์ด้วย
ครับ
แล้วก็ถึงช่วงแรกเขาก็เป็นคนที่set up ด้วย
ฮะ
นะครับ
roll bar นี่กี่จุดเนี่ย
roll bar นี่ หก จุดนะครับ
หกจุดครับ
ครับ ก็เป็นมาตรฐานของ เอฟ ไอ เอ สำหรับรุ่นที่เป็น
อ๋อ
One Make Race นะครับ
ครับ
ส่วนเบรกก็เป็นของ Nexter นะครับ เบรกก็มีจานเบรกมี
อืม
มีผ้าเบรกรุ่นพิเศษก็ทำเฉพาะของเราเลย
ครับ
นะครับ แล้วก็สายอ่อนเบรก
แล้วแม่ปั๊มเบรก
ยังใช้ได้อยู่ครับ ก็คิดว่ามันเอาอยู่อยู่แล้ว
ของเดิมเอาอยู่ครับอืม
ครับ ยางเป็นโยโกฮาม่าเฟว่านะครับ ซึ่งเป็นยางรุ่นของแอดแวนเหมือนกันนะครับ
อืม ครับครับ
ก็ยางได้ผลิตในประเทศไทยนะครับ
ครับแล้วแม็กแอดแบนหรือเปล่า
แม็กไม่ใช่ครับ แม็กเป็นเอ็นไกมาจากญี่ปุ่นเอ็นไกเรซิ่งนะครับซึ่งซึ่งมาจากทางมิสเตอร์คุโรกิเหมือนกัน
เอ็นก็อ๋อแม็กเอ็นกายิปอ๋อครับ ครับ
ข้างในนอกเหนือจากนั้นจะมี ของ Sparco ทั้งหมดนะครับ ที่เหลือก็จะเป็น Paddle Shift ซึ่งเราใช้ของ Works Bell ซึ่งเป็นบริษัทเดียวที่มี
ครับ อ๋อ
After Market
อืม
Paddle Shift
อืมครับ
นะครับ แล้วก็ติดตั้งเข้าไปด้วย พร้อมจอ เก็บข้อมูลของ AiM
อ่า
ซึ่งจอนี้ก็จะบอก อาร์ พี เอ็ม ด้วยบอกจนถึงหน้าเก็บข้อมูลของรถแข่งทั้งหมดนะครับ
ครับ แล้วก็เออเบาะนั่นก็เป็นของสปาโก้
แล้วก็ ครับ แล้วก็ชุด part ของหมดสป skirt สปอยเลอร์หลัง
เบาะคน อืม ครับ
เป็นของกรุ๊ป A นะครับ อันนี้เป็นแบรนด์ใหม่นะครับซึ่งพูดง่ายๆของผมเองแหละ
อืม
<laughs> ผมผมก็ดีไซน์ให้เขาดีไซน์ออกแบบมานี่คือตัวต้นแบบเหมือนกัน
<laughs> อ๋อให้ดีไซน์ออก ครับครับ
นะครับ
เอ่อเครื่องยนต์เรามีการปรับแต่งอะไรไหมครับ
เครื่องยนต์เครื่องยนต์เรามีการ remap อี ซี ยู ทั้งหมดนะครับโดย
อ๋อครับ
Power Lab
อ่าอ่า
ซึ่ง Power Lab ก็มีชื่อเสียงในการทำรถแข่ง
ครับ
ระดับโลกและระดับชาติอยู่แล้วนะครับก็ก็เขาจะมีส่วนร่วมกับการ
อืมครับ
ที่จะมามาปรับเครื่องยนต์ครับปรับปรับกล่อง
อ่าฮะจูนปรับอ่าโปรแกรม
นะครับก็ได้จะขึ้นอีกประมาณ ยี่สิบ แรงม้านะครับ
อืม
แล้วก็เรื่องของเกียร์ด้วยเกียร์ก็ต้องมีการ reprogram ใหม่ให้มันเหมาะสมกับการใช้การแข่งขัน
ครับ ครับแล้วแล้วเรื่องท่อท่อ
ท่อไอเสียที่เราใช้ของฟูจิซูโบนะครับ ซึ่งเป็นของญี่ปุ่น
ครับ
นะครับ อันนี้ก็ custom custom made เหมือนกัน ก็ก็
อืม
ก็เดี๋ยวต้องรอกลับไปผลิตใหม่
ต้องก็นี่นี่ตีตีขึ้นมาคำนวณตีขึ้นมากับคันนี้โดยเฉพาะ
อันนี้คือตัวอย่างหมดครับของตัวอย่างหมดเลย
อ๋อของตัวอย่างหมดเลยอ๋อยังไม่มีจำหน่าย
ครับ ครับ ยังไม่มีจำหน่ายครับแต่เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยก็นอกเหนือจากคนที่จะซื้อรถไปแข่งแล้วเนี่ยเราก็จะมีชุดพวกนี้ขายต่างหากด้วยเหมือนกัน
ครับครับ อ๋อ โอ้เราเราจะทำสักกี่ชุดในการจำหน่าย
เอ่อรถคันนี้เราอยู่ระหว่าง ยี่สิบถึงสามสิบ คันไม่เกินไม่เกินสามสิบคัน
อ๋อ คือคือถ้าต้องการให้แต่งทั้งคันเงี้ย
ครับ
ครับไม่เกินสามสิบคัน
ไม่เกิน สามสิบคันครับแล้วก็ต้องร่วมการแข่งขันกับเราสองปีมีเซ็นสัญญาสองปี
แล้ว ต้องร่วมกันอ๋อ อ๋อสัญญาในการแข่งขันที่พีระ
ครับ การแข่งขันเราจะมีทั้งหมดปีนี้จะมีทั้งหมดสามครั้ง
ครับ
ครั้งละสองสนาม
ครับ
ครั้งแรกจะไปที่งาน พี ที Magnetron เอ่อ Racing Series ที่พีระ
ครับ ครับ
สนามถัดมาก็จะเป็นที่ บุรีรัมย์นะครับก็คือก็รายการ
ครับ
อาร์ เอ ที Endurance ของรยรยสทนะครับ
ครับ ครับ
สนามสุดท้ายก็จะเป็น พี ที Magnetron Racing Series ที่ประจวบก็เป็นครั้งแรกที่เขาปิด
อ๋อครับ
เมืองประจวบแข่งรถ
ครับอ๋อครับ
ก็เป็น street circuit ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเหมือนกันครับ
ครับครับน่าน่าน่าสนใจนะครับแล้วคนที่ซื้อไปจะต้องขับเองอย่างคุณเอกจะต้องลงแข่งเองหรือเปล่าหรือว่าไม่ไม่ไม่จำเป็นจะ
ครับ ครับ อ๋อผมเป็นคนจัดนะครับมาแข่งเองก็คนนึง
เป็นคนจัดไม่ใช่แล้วแล้วคนที่ซื้อไปเนี่ย
อ๋อ คนคนซื้อไปก็แข่งเองครับ
แข่งไม่แล้วไม่ให้ให้คนอื่นแข่งได้ไหมให้นักแข่งมืออาชีพได้ไหม
ได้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 ใครก็ได้ครับก็ลงมาทะเบียนในการแข่งขันแต่รถทุกคันต้องร่วมการแข่งขันทุกสนาม
อ๋อครับ พอต้องเรื่องแข่งขันทุกสนาม
เราจะมีเก็บเงินมัดจำแล้วเราจะคืนให้แต่ละสนามด้วยเหมือนกัน
อ๋อเหรอครับอ๋อจะมีการเก็บเงินและคืนให้ครับอ๋อครับครับสรุปแล้วรถคันนี้
ครับ
น้ำหนักของรถเนี่ยเบาขึ้นหรือว่าหนักหนักขึ้น
เบาขึ้นครับอันนี้ก็น่าอยู่ประมาณเกินตันนิดๆก็ยังไม่ได้ชั่งครับแต่คือว่าเราก็ต้องมีลดน้ำหนักมากไปกว่านี้อีกนะครับ
แล้วทดสอบอย่างว่ามีกี่แรงม้าความเร็วสูงสุดประมาณเท่าไหร่
ตอนนี้คันนี้ยังไม่ได้วิ่ง
อืม
เพิ่งทำเสร็จเลยแต่นี้เรามีการทำ อาร์ แอนด์ ดี นะครับโดยให้ นักแข่งเก่าของผมก็คือกันตทีกุศิรินะครับ
อ่า
หารถมา test ก็คือได้รถซิตี้สี่ประตู
ครับ
รถ standard เลย
ครับครับ
คือจุดประสงค์จะ test เรื่องเกียร์ว่าเกียร์มันทนได้ไหมในยี่สิบรอบรอบพีระ
อ๋อครับ ครับครับ
ปรากฏว่าเขาก็ test อยู่วันหนึ่งนะครับแล้วก็เวลาที่ทำได้อย่างน่าตกใจมากคือหนึ่งนาทียี่สิบสามกับรถบ้าน
อืม ต่อรอบเลยฮะเออ
พูดก็คือมันก็ไม่มีอะไรเลยอ่ะคือเป็นรถ
ครับครับครับ
ก็น่าสนใจว่าอยากจะรู้เหมือนกันว่าเป็นชุดแข่งเต็มๆแล้วจะวิ่งเท่าไหร่
ครับครับครับ
ซึ่งหลังจากมอเตอร์โชว์เนี่ยก็จะมีการเอาไป test กันอย่างจริงจังมากขึ้นนะครับ
ครับผมครับครับ
ครับ
ดังนั้นก็ มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับอุปกรณ์
ก็หลักๆก็ไม่มีครับนอกเหนือจากอุปกรณ์เนี่ยจะมีอีกสิ่งหนึ่งซึ่งให้กับนักแข่งด้วยก็คือชุดแข่ง
ต่อชุดแข่ง
ชุดแข่งแล้วก็ ของสปาโคอิตาลีเหมือนกันก็ต้องส่งไปตัดที่นู่น
คือหมายถึงว่าถ้าซื้อรถแล้วก็วัดตัวตัด
ใช่ครับครับ
วัดตัวแล้วส่งไปตัดที่นู่น
ใช่ครับ
ให้ให้เป็นชุดแข่งสปาโก้กันไฟด้วย
ใช่ครับ กันไฟครับตามมาตรฐาน
กันไฟด้วยมาตรฐาน
เอฟ ไอเอ ทุกอย่างครับ
ครับโอเค
นะ
ครับ โอเคครับ
ก็สำหรับราคาคันนี้
ราคาโอ้ใช่
ราคาราคาคันนี้อยู่ที่หนึ่งล้านเก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ
โอ้
ตัวเลขจำยากนิดหนึ่งแต่ไม่แต่พูดง่ายๆคือไม่เกินล้านหนึ่ง
ก็ ก็ ครับก็มันมันก็ไม่แพงนะแพงทั้งชุดอะไรทั้งชุดเนี่ย
เพราะว่า ตัวรถเองก็เจ็ดแสนกว่าแล้วนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
แล้วแต่งก็โอเคนะครับ
และปีแรกค่าสมัครฟรีก็คือมาร่วมงานได้ฟรีมีเงินรางวัลให้มีอะไรให้
ฮะ อ๋อค่าสมัครฟรีแล้วก็ไม่ไม่
ปีแรก
ใครมาใครมาแข่งก็ไม่เงินไม่มีเงินคืนค่าสมัครเสีย <laughs> ต้อง
ต้องแข่งสองปีครับเราเซ็นสัญญาสองปีแล้วก็เราจะขอเก็บค่าประจำไว้สนามละหมื่น
ก็สองปี ครับ อ๋อสนามละหมื่น
ถ้าวันไหนคุณไม่มาเราก็ยึดเงินแต่ถ้ามาแข่งเราคืนเงินสนามละหมื่น
อ๋อ คืนอ๋อครับเอาคือคือคือไม่ใช่ค่าสมัครคือมัดจำเอาไว้แล้วก็
เพราะเดี๋ยวส่วนใหญ่บางคนซื้อไปแล้วไม่แล้วไม่มาแข่งกับเราเราก็เสียหาย
คืน ครับ ครับครับครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราก็จะพาท่านผู้ชมนะครับชมรถแข่งคันนี้
Honda City Hatchback ครับ
Honda City Hatchback นะครับเรามีชื่อเฉพาะไหม
ก็เป็น Honda City Hatchback One Make Race ครับ
One Make Race โอเคครับ
ครับ ครับ
ครับครับผมนะ เทปนี้ก็ผมนะครับแล้วก็คุณเอกก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ